สวัสดีครับ ก็อัปเดตกันสดๆร้อนๆเลยนะครับ เมื่อไม่กี่นาทีในวันนี้นะครับ Apple ได้มีการอัปเดตนะครับ iMac ของตัวเองนะครับ ทั้งรุ่น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า ให้เป็นรุ่น Retina Display เช่นเดียวกับรุ่น ยี่สิบเจ็ด นิ้วนะครับ แต่ว่ารุ่น ยี่สิบเอ็ดจุดห้า เนี่ยก็จะมีความละเอียด สี่ เค ส่วนรุ่น ยี่สิบเจ็ด นิ้วเนี่ยจะเป็นรุ่น ห้า เค นะครับ ซึ่ง ห้า เค นี่ก็เหมือนเดิม คือความละเอียดเท่าเดิม แต่ว่ามีการอัปเดต หน้าจอเนี่ยให้มีการมุดที่กว้างขึ้นถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะทำให้สีสันของมันดีขึ้นกว่ารุ่นเดิม ในเรื่องรายละเอียดอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวเรามาพูดกันทีหลังนะครับ แต่ในงานนี้ Apple ก็จะได้เปิดตัว ทั้ง Magic Keyboard แล้วก็ Magic Mouse ทู และ Magic Trackpad นะครับ ในเรื่องของ iMac นี่นะครับ มันก็ หน้าตาภายนอกอ่ะดูเหมือนเดิมเลยนะครับ ก็มีแต่ว่ามันเป็น Retina Display แล้วก็มีความเร็วที่มากขึ้น จอ สี่ เค เนี่ยก็ใช้กับ ภาพยนตร์ที่ถ่ายมาโดย iPhone หก ได้พอดีเลยนะครับ แล้วก็ดีไซน์นี้ก็อย่างที่เห็น จริงๆมันไม่แตกต่างจากเดิม แต่ว่า ก็สวยงามนะครับอ่ามาพูดถึงตรงนี้ดีกว่าครับ Fusion Drive นะครับ ถ้าใครยังไม่รู้จัก Fusion Drive อ่ามันก็คือการรวมเอาข้อดีของ เอส เอส ดี ที่เร็วมากกับ ฮาร์ดไดรฟ์ที่มีความจุสูงเข้าด้วยกันนะครับอ่าราคาอาจจะสูงขึ้นนิดหน่อย แต่ว่า เพื่อความสวยงามของเครื่องอย่างนี้แล้ว อ่าคุณแลกได้หรือเปล่าครับ ในเรื่องของประสิทธิภาพแน่นอนครับ คอมพิวเตอร์รุ่นใหม่ไม่มีรุ่นไหนที่มันแย่ลง อ่าคราวนี้ ในเรื่องรายละเอียดอื่นๆของ iMac เนี่ย คุณก็ลองมาดูเองที่เว็บของ Apple ดีกว่านะครับ แต่ แน่นอนว่าแบบโอ้มันสวยใช่ไหม แล้วก็จะมีภาษาไทยมาให้ด้วยนะครับ ในเรื่องของ Accessory ที่เพิ่มขึ้นมาใหม่ และเปิดตัวพร้อมกับ iMac นี่นะครับ ก็จะมี Apple Magic Keyboard Magic Trackpad ทู แล้วก็ Magic Mouse นะครับ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ถามว่า Apple ให้อะไรมาบ้างนะครับ ก็คือ มันจะมีการใช้ Wireless ที่เป็นบลูทูธรุ่นใหม่นะครับ ซึ่งบลูทูธรุ่นใหม่เนี่ยจะมีประสิทธิภาพที่ดีกว่าเดิม ในเรื่องของการประหยัดพลังงานเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลย นะครับ เพราะว่าผมใช้พวกบลูทูธทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่อยู่ที่ไม่ใช่ของ Apple นะ แต่เป็นบลูทูธอ่ะ ก็ถ้ายิ่งรุ่นใหม่เท่าไหร่เนี่ยมันจะยิ่งประหยัดไฟขึ้นมากเท่านั้นนะครับ แล้วก็ ประสิทธิภาพดีกว่า ส่วนการชาร์จเนี่ย เขาได้ตัดแบตเตอรี่ เอ เอ ออกไปแล้วนะครับ เปลี่ยนมาเป็นใช้แบตเตอรี่แบบในมือถือแทน ซึ่งแบตเตอรี่แบบนี้มันดีตรงไหนเหรอ ก็คือเราสามารถชาร์จได้เพียง สอง ชั่วโมงมันก็เต็มแล้วใช้ได้เป็นเดือน แต่ถ้าเป็นแบตเตอรี่ เอ เอ เนี่ย ถ้าคุณมีเครื่องชาร์จธรรมดาเนี่ยต้องชาร์จ แปด ชั่วโมงถึงจะเต็มนะครับ ซึ่งอันนี้เป็นข้อดีแล้วก็แบตเตอรี่ เอ เอ เนี่ยมันจะมีน้ำหนักมาก รวมถึงมันมีกลไกด้วย อย่างเมาส์ที่ผมใช้เนี่ยมันจะมี ไอช่องปิดใช่ไหมช่องปิดเนี่ยมันก็จะหลวมๆแล้วก็เนี่ยเวลาเคาะมันก็จะมีเสียงอย่างเงี้ยซึ่ง ไม่ได้เรื่อง <laughs> คราวนี้ก็มาดูไอเรื่องของ Magic Keyboard กันบ้างนะครับ Magic Keyboard เนี่ย เขาก็มีการออกแบบใหม่ให้มันมั่นคงกว่าเดิมดูสิฐานมันตันเลยนะเห็นไหมครับซึ่งดูแล้วแบบ จริงๆผมขัดลูกตาอยู่มันเหมือนจะไม่สวยนะอะไร ดูตันๆเป็นแท่นยังไงไม่รู้แต่แบบเออมันก็เออช่วยเรื่องความมั่นคงใช่ไหมเพราะว่ามัน พื้นมันเรียบอะครับแล้วก็ เขาคุยว่าเนี่ย ไอการกดคีย์แต่ละคีย์เนี่ยมันมั่นคงขึ้นถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ Magic Mouse ทู เนี่ยผมดูแล้วไม่ค่อยมีการเปลี่ยนแปลงเท่าไหร่นะครับนอกจากการใช้ แบตเตอรี่รุ่นใหม่เท่านั้นเอง ในเรื่องของการใช้งานเนี่ยในเว็บ Apple เขาก็มีบอกถ้าเกิดเราไม่เคยใช้ Magic Mouse มาก่อนผมบอกได้เลยว่ามันเป็นเมาส์ที่น่าใช้งานมากนะครับ ในส่วนตัวแล้วผมไม่คิดจะใช้เมาส์รุ่นอื่นเลย อ่าอันนี้ก็เป็นวิธีการใช้งานนะครับ มาดูในเว็บของ Apple ได้ แล้วก็ตัวนี้นี่ครับผม ตัวก่อนหน้านี้ Magic Trackpad เนี่ยผมไม่เคยอยากได้เลยนะแต่พอมาเป็นตัวนี้เนี่ยผมอยากได้เลยเพราะว่ามันมีระบบ Force Touch ครับ อ่าฮะ Force Touch เนี่ยเป็นยังไงอืมอันนี้ต้องพูดกันนานนะครับแต่ว่ารุ่นนี้ จะมี ความกว้างของแผ่น แทรคแพด เนี่ยที่กว้างมากขึ้นถึง ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้อันนี้ผมชอบมากเลยเพราะว่ามันจะทำให้ใช้งานง่ายนะครับ ก็ เขาจะรับรู้ถึงน้ำหนักที่เราใช้ในการกดนะครับสำหรับ Force Touch เนี่ย มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ไหนก็เป็นวิธีการใช้งานที่มาดูในเว็บ Apple ได้นะครับ ป๊าบอันนี้เป็นการซูมรูปนะครับ ถ้าเป็นเมาส์มันจะทำอย่างนี้ไม่ได้ อันนี้เป็นเปลี่ยนเดสก์ท็อปนะครับ นี่เป็นการระเบิดซูม Mission Control ก็เรียก Mission Console Control นะครับก็คือเราใช้นิ้วปัดสามนิ้วเนี่ยเราก็จะเห็นหน้าต่างที่เราเปิดทั้งหมด อันนี้ก็มาดูในแต่ละตัวกันนะครับสำหรับ Magic Keyboard เห็นไหมครับดีไซน์เขาออกมาสวยมากเลยเป็นแท่น ตึมๆแล้วก็ตรงนี้ครับเป็นรูของเสียบ Lightning นะครับและนี่ก็เป็นปุ่มปิดเปิดครับ นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่ง Apple Keyboard ก็ไม่มีอะไรมากมาย เรื่องขนาดน้ำหนักขนาดเล็กลงครับแต่น้ำหนักนี่ไม่แน่ใจแต่คิดว่าการที่ ใช้แบตเตอรี่ แบบฝังเข้ามาในตัวเนี่ยน้ำหนักมันจะเบากว่าแบตเตอรี่ เอ เอ อยู่แล้วนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกไปก็คือเราไม่ต้องชาร์จนานเราชาร์จ สอง ชั่วโมงก็เต็มแล้วใช่ไหมอันนี้ก็เป็น Magic Mouse ทู ครับ หน้าตาเหมือน Magic Mouse รุ่นแรกเลย แต่ว่าไม่มีกลไกอะไรอีกแล้ว ถ้าผมเห็นว่าพอร์ต Lightning เนี่ย เราต้องหงายเมาส์เพื่อชาร์จหรือไงวะเนี่ย ดูมันจะดูเหมือนเต่าเต่าเต่าหกล้ม อะไรเงี้ย แต่ว่านะ ถ้ามันเอาไปทำ Lightning เสียบออกตรงออกตรงอื่นก็คงไม่สวยนะ มันต้องไว้ด้านล่างเนี่ยแหละครับ เขามีการคุยว่าเมาส์รุ่นนี้นี่นะครับ มีการออกแบบพื้นมันอะตรงฐานเนี่ย ไอ้สองเส้นเนี่ยให้ดีกว่าเดิม สามารถขยับได้ลื่นไหลกว่าเดิมนะครับ แล้วก็ การเปลี่ยนแปลงอื่นๆก็น้ำหนักน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดเลย ถ้า มันหนักแค่แค่นี้นะครับ ศูนย์จุดสองสอง ปอนด์เนี่ย เรื่องราคานี่ครับ เจ็ดสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เจ็ดสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์ก็ สองพันแปดร้อย นี่ขนาดยังไม่เป็นราคาที่แบบไอ้นี่เลยนะ แบบ Official ออกมาเป็น Apple Thailand นะครับ ตัวเก่าเมาส์ Magic Mouse เวอร์ชันแรกเนี่ยผมซื้อมา สองพันสองร้อย เองอะ แล้วนี่จะเท่าไหร่ผมว่าประมาณ สามพัน คิดว่าราคาแพงขึ้นแน่นอน อ่า Magic Trackpad ทู นะครับ ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า มาลองคิดดูกันว่าจะเท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า พัง สี่พันห้าร้อย สี่พันหกร้อย <laughs> อ่า เอ้ย ผมลืมคิดไอ้นี่ Magic Keyboard เลยว่ะ Magic Keyboard เก้าพันเก้า เอ้ย เก้าสิบเก้า ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ก็ สามพันห้าร้อย อืม ราคาก็ค่อนข้างสูงอยู่ แต่ว่าผมว่า มันก็ต้องอย่างนี้แหละครับ เพราะว่าเขาแถมสาย Lightning มาให้ด้วยนะครับสำหรับอุปกรณ์แต่ละตัว สาย Lightning เส้นหนึ่งก็เจ็ดร้อยห้าสิบแล้วอะ ผมก็ว่าก็โอเคนะ คราวนี้มี Lightning เต็มบ้านเลยไม่ต้องกลัวว่าแบบ เฮ้ย ไม่มีชาร์จ iPhone เพราะ Lightning เสีย <laughs> อันนี้ครับก็มี Force Touch มาให้ด้วย อ่า ส่วนเรื่องรายละเอียดอื่นๆเนี่ย ผมก็คงต้องรอของจริงถึงจะได้มารีวิวนะครับ เอ่อ ซึ่งก็ไม่รู้ว่าจะได้มายังไง <laughs> อันนี้ก็มาดูหน้าตาของมันเหมือนแท่นอะไรสักอย่าง แต่ว่าก็มันก็สวยดี เรียบๆเขาเรียกว่า minimalist นะครับ อันนี้ก็เป็นดู close up กัน ก็นี่ก็คือพอร์ต Lightning นะครับ ส่วนอันนี้เป็น ที่ปิดเปิด ปุ่มปิดเปิด ในเรื่องการใช้งานเราก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้เราแค่เอามาให้ดูเฉยๆ ก็จบครับ